เกดสรุปเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เธอเป็นไรเอาดีๆเลย
ไม่ได้เป็นไร
เอามันยังไง
อะไร
เป็นอะไรสรุปเลยดีๆเลย
ไม่ได้เป็นอะไรทำไมอ่ะแล้วถ่ายทำไมอ่ะ
มันยังไงอะ
อะไรยังไงอ่ะ
เธอ <laughs> คือเธอเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรพี่อยากเป็นอะไร
เอาก็ทำมาถามเธอเนี่ยว่าเธอเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร อะไรของพี่วะไม่ได้เป็นอะไร
มัน เป็นอะไรอ่ะพูดพูดเลยพูดได้เลย
อ่ะไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นก็จะให้เป็นให้ได้เลย พี่อะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่ะแล้วมันนั่งไหมอ่ะ
อ่ะก็นั่งทำงานเนี่ย
โอ้เป็นไร
อะไรวะ
หมายถึงว่าเธออะเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร พี่อะเป็นอะไรหรือเปล่า ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า แล้วก็มาแกล้งถามอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ คือเธออะเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
ดีๆเลยเธอคำเดียวจบไม่เท้าซีเป็นไรพูดเลย
เนทกูไม่ได้เป็นอะไรมึงอะเป็นอะไรไหม <laughs> มึงอะเป็นอะไรไหม
เธอเป็นไร
อะไรอะไม่ได้เป็นอะไรอะ ไม่ได้เป็นอะไรเลยสบายดี ไม่ได้โกรธอะไรพี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ทีเดียวเลยนะเกดเธอเป็นอะไร
กูไม่ได้เป็นอะไรฟังนะกูไม่ได้เป็นอะไร กูไม่ได้เป็นอะไร
เป็นอะไร
<laughs> ยังไม่จบอีกเนท
ก็เธอเป็นอะไรเล่า
ไม่ได้เป็นอะไร เสียงดังแล้วมัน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 ดึกแล้วเนี่ย
ใช่เธอเป็นอะไร
เอาไอ้ห่านี่ พอเลยไปไป